ถามว่ากระป๋องสีทรงกระบอกนะคะ รัศมี 7 สูง 35 มีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ ก็คือ พาย r กำลัง 2 h นะคะ ก็แทนค่าเข้าไป r คือรัศมี 7 นะคะ ยกกำลังสองก็คือคูณกัน 2 ตัว h ก็คือความสูงนะคะ พายนะคะ ค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 7 นะคะ คูณ 7 ก็คูณ 7 2 ตัวนะคะ แล้วก็คูณ 35 แล้วก็ตัดกันนะคะ 7 1 7 นะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ 22 คูณ 7 คูณ 35 นะคะ 22 คูณ 7 คูณ 35 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5,390 นะคะ ถามปริมาตรนะคะ เพราะฉะนั้นเซนติเมตรก็คือยกกำลัง 3 นะคะ เป็นคำตอบค่ะ